ต่อไปนี้ หลวงพ่อจะได้อธิบาย เรื่องของภัยพิบัติ ที่มันเกิดขึ้นกับโลกเราทุกวันนี้ ให้พวกเราสาธุชนทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจ ว่า สาเหตุของภัยพิบัติ ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี่ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร หลวงพ่อเคยได้กล่าวได้เกริ่นให้พวกเราเนี่ย ฟังไปแล้ว แต่อาจจะยังไม่เข้าใจ อันที่จริงเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยสาเหตุมันเกิดขึ้นจากมนุษย์เรานี่แหละ มนุษย์นี่แหละเป็นคนที่ทำให้มันเกิดภัยพิบัติขึ้น เพราะอะไร หลวงพ่อจะอธิบายพวกเราเข้าใจว่าเพราะมนุษย์ ไม่ยึดเอาพระธรรม ไม่ยึดเอาคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี้นั่นเอง มนุษย์ทุกวันเนี่ยกลับไปยึดกันนะไปยึดวัตถุ ไปถือวัตถุ ไปหอบวัตถุไปอุ้มวัตถุยกวัตถุขึ้นเป็นครูบานั่นเอง เราไม่ได้พวกมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ยึดพระธรรมเป็นครูบา นั่น ก็เพราะว่า มันขาดศีลขาดธรรมขาดคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย แล้วให้พวกเรามองเห็นได้ว่าบ้านเมืองเราเป็นอย่างไร นั่น ภัยพิบัติที่มันเกิดกับบ้านกับเมืองเกิดกับโลกของเราอยู่ทุกวันเนี่ย มันเป็นเพราะเหตุอะไรเป็นเพราะมนุษย์ ขาดศีลขาดธรรมไม่เอาศีลเอาธรรมไม่เอาคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี่นั่นเอง ให้พวกเรานี่พิจารณาพวกเราจะเข้าใจ หลวงพ่อเคยเตือนเคยตักเตือนพวกเราทั้งหลายแล้วเนี่ย ให้พวกเราหันมาเห็นศีลเห็นธรรมยึดเอาคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงมันจะเกิดขึ้นได้ไหม เนี่ย ภัยพิบัติเขาเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะ มา อยู่กับตรงนี้ได้ ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยไม่เอาศีลเอาธรรมแล้วพวกเราจะอยู่ไม่ได้ พวกเราจะไปไม่รอด นะ ก็เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ให้ยึดเอาพระธรรมให้ยึดเอาคำสอน ให้เคารพพระธรรมให้เคารพคำสอน ให้รักษาศีลรักษาธรรม รักษาตนตนแลเป็นที่พึ่งตนเนี่ย ตรงนี้เป็นคำพูดของพระพุทธองค์เนี่ยท่านได้พูดได้กล่าวได้เกริ่นเอาไว้ได้บอกพวกเราได้สอนพวกเราไว้แล้วเนี่ย พวกเรายังฝ่าฝืนธรรมชาติ ฝ่าฝืนคำสอนของพระศาสดา เห็นไหมบ้านเมืองของเราเป็นอย่างไรเห็นไหมล่ะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นไปทั้งโลก นะ แล้วให้เรามองเห็นโลกของเราที่มันเป็นอย่างไรอย่างทุกวันเนี่ย ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นกับโลกเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะ ก็เหมือนอย่างที่ให้พวกเราเนี่ยต้องเห็นเนี่ยอย่างที่ว่าคำว่าโควิด โควิดทำไมมันจึงเป็นโควิดกันอยู่อย่างนี้โลกของเรามันจึงเป็นอย่างนี้ นะ พวกเราทั้งหลายก็ไม่รู้ว่าโควิดคืออะไร นะ มันเป็นอิทธิฤทธิ์ นะ เป็นอิทธิฤทธิ์ตรงนี้เนี่ยมันถ้าหากว่ามนุษย์มันขาดศีลบาขาดธรรมแล้วเนี่ย มันต้องมีโควิด